วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการประกอบกลอง PDX ห้าห้าศูนย์ เราเริ่มจากการขึ้นโครงก่อน
เรียก
เสาหลักๆอยู่สี่ต้น จะมีเสายาวสองต้น และเสาสั้นสองต้น เสากลางก็คือเสายาวสองสองต้น เป็นเสาหลักของ กลองชุด นี่คือเสากลาง ขา snare จะอยู่ด้านซ้ายจากด้านใน แล้วเราจะไล่จากด้านซ้ายไปก็คือฝั่งโมดูล จะมีเสาโมดูล เสาตัวนี้ ก็เสาข้าง เสาสั้น ตัวเมื่อกี้ที่เราบอกไป ฝั่งขวาจะเป็นเสาสั้นตัวนี้ แล้วก็ตามด้วย เสาสั้น เสาหลักตัวที่สาม
และตามด้วยคานบน
นี่ เท่านี้ part แรกก็เสร็จแล้วสำหรับตัวโครง
ยึดด้านบนหัวเสาใส่ตัวยึดขาฉาบ
ใส่ขาฉาบทั้งสามตัว เรียบร้อย ใส่ ทอมกรอบใช้ตัวนี้ติดด้านหลัง ตัวนี้
ตามด้วยฉาบ ด้านหน้าจะเป็นแคสหนึ่งแคสสองและด้านข้างจะเป็นฉาบไลท์
และตามด้วย snare จะวิ่ง เท่านี้ก็เสร็จแล้วสำหรับ part อุปกรณ์ ต่อไปเราจะประกอบ กระเดื่อง อันนี้คือด้านหน้า วางท่าไปอย่างนี้ได้เลย ใช้เป็นน็อตสั้น ขันแค่พอตึงมือ ประกอบแผ่นรองอย่าลืมกันเป็นรอย เสร็จ ไอแฮท ใส่เข้าไปในรู จะมีแกนตัวนี้อยู่ ใส่แป๊บ ตัว control ตัว pad hi-hat การติดโมดูลเอาหัวใส่เข้าไปได้เอียง อ่ะ
อืม
เล็งให้ตรง
ใส่สกรูยึดสามจุด
ต่อไปเดินสาย
ตรงหัวสายเขาจะมีตัวบอกอยู่ อย่างนี้เป็นทอมสี่คือตัวแถมมาให้แต่ทอมสาม
อ่า ง่ายที่สุด
เริ่มจากตัวไกลสุดเพราะว่าเก็บสายง่าย
อ่า เรียบร้อย สวยงาม อ่ะ เราไปต่อกันที่
ตามด้วย ride
ไลท์ตัวนี้
เพื่อความสวยงามของสายเราเดินตามแนวเดินที่เราเดินไป แคทสอง
แค่สองตัวนี้นะครับ แล้วก็ snare
ด้วย snare นี่ต่อไป kick คือตัว drum
เราก็ต่อ
ต่อไปสุดท้ายเป็น hi-hat
hi-hat hi-hat จะมีสองเส้น
คือ pedal
pedal
กับตัว hi-hat
อ่า
สาย pedal เราจะต่อด้านล่างที่ตัว control ด้านล่าง สาย hi-hat เราจะต่อที่ด้านบนที่ตัวฉาบ สายทอมสี่หรือ bell ที่เขาแถมมาให้
อ่า
ถ้าเราไม่มีให้เราม้วนเก็บสายได้เลย
อ่า โอเคครับ เป็นอันเสร็จสิ้น